ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ จุดจบนักโชว์ตำรวจไซเบอร์บุกค้นบ้านหนุ่ม 17 ปี โพสต์ปืนลงโซเชียล โดยตำรวจนำหมายค้นศาลจังหวัดพัทลุงจับกุมตัวนายพงศกรอายุ 17 ปี หลังติดตามพฤติกรรมกลุ่มผู้ค้าผู้ซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนผิดกฎหมาย พบหลักฐานว่านายพงศกรโพสต์อวดอาวุธปืนผิดกฎหมายลงบนสื่อโซเชียล จึงเข้าตรวจค้นบ้านพบอาวุธปืนลูกซองยาว1กระบอก อาวุธปืนสั้นลูกโม่ไม่มีทะเบียนอีก1กระบอก กระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 และกระสุนปืนขนาด.32 ออโต้ วางอยู่ปลายเตียงภายในห้องนอน เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้ สอบสวนยอมรับว่าอาวุธปืนและกระสุนปืนทั้งหมดเป็นของตัวเองจริง โดยอาวุธปืนลูกซองยาวเป็นของตาที่เสียชีวิตไปหลายปี ส่วนปืนลูกโม่และกระสุนปืนทั้งหมด ซื้อมาจากผู้ค้าในกลุ่มไลน์และกลุ่มเฟซบุ๊ก บรรยากาศคืนสุดท้ายของงานปากน้ำปีพ.ศ. 2567 คึกคักไปด้วยประชาชนจำนวนมากที่หลั่งไหลมาร่วมสนุก รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าขายดีจนต้องเพิ่มคิว ในส่วนของประชาชนก็บอกว่าขนมหวานทุกร้านรวมไปถึงร้านอื่นๆ รสชาติดีทุกร้านยินดีที่จะมาต่อแถวตามที่ร้านบอก ส่วนแม่ค้าก็ได้จัดคิวไว้อย่างเป็นระบบ โดยให้ต่อ1คิว สั่งกลับบ้านได้เพียง4ชุด ส่วนการดูแลการรักษาความปลอดภัยตำรวจก็ตั้งจุดบริการอำนวยความสะดวก บริเวณสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำ เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้กลับบ้านกันอย่างปลอดภัย นายเกรียงไกรถุงพันธ์หรือผู้ว่าไก่ท่าตะเกียบ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่1บ้านศรีเจริญทอง พร้อมคุณครูสาวนีภรรยานำคณะมอบเงินสด 252,000 บาท พร้อมเวชภัณฑ์และอื่นๆ ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุ้งผางณโรงพยาบาลอุ้งผาง ตำบลอุ้งผาง อำเภออุ้งผาง จังหวัดตาก ซึ่งโรงพยาบาลอุ้งผางอยู่ในพื้นที่ชายแดน ต้องรักษาผู้ป่วยด้วยมนุษยธรรม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างด้าว แต่งบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐสนับสนุน เฉพาะคนไทยเท่านั้น ทำให้ประสบปัญหาเรื่องยาและเวชภัณฑ์ ไม่เพียงพอสำหรับคนไข้ ทางโรงพยาบาลจึงจัดทำโครงการรับบริจาคยาเก่า ร้านสเต็กที่ไม่มีแค่สเต็กโชว์อาหารกว่า 1,000 เมนูรองรับนานาชาติ หิวได้ยันเช้า โดยร้านนาเนียสเต็กซีฟู้ดสาขาพัทยา เจ้าของร้านบอกกับผู้สื่อข่าวว่าร้านนาเนียสเต็กซีฟู้ดสาขาพัทยาแห่งนี้มีเมนูรองรับลูกค้ากว่า 1,000 เมนู ซึ่ง 8 ปีที่ผ่านมาเป็นเพียงร้านริมถนนเล็กๆ แต่ทางร้านเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในเมืองพัทยา มีทั้งคนไทย คนเอเชีย และคนยุโรป ซึ่งจะหาอาหารรับประทานในตอนกลางคืนค่อนข้างยาก จึงมีแนวคิดขยายร้าน หาเชฟฝีมือดีกว่า 20 ชีวิต คัดสรรวัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพสำหรับ 1,000 เมนู ทั้งอาหารไทย อีสาน ยุโรป พร้อมรองรับนักชิมรวมไปถึงนักท่องเที่ยวราตรีไปจนถึงตี 4 นอกจากนี้ยังมีบริการส่งเริ่มต้นเพียง 20 บาท ซึ่งทางร้านเคยส่งไกลถึงบางแสน สัตหีบ เป็นระยะทางกว่า 50 กิโลเมตร นายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวดอยพุยโคประจำปี 2567 ขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านการท่องเที่ยวและบริการในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน และเป็นการสร้างกิจกรรมในด้านการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และรองรับการขยายตัวของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยดอยพุยโคมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,406 เมตร รถทุกชนิดไม่สามารถขึ้นไปได้ต้องใช้การเดินเท้าเท่านั้น ระยะทางประมาณ 800 เมตร ใช้เวลา 30-40 นาที บนดอยพุยโคมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับทะเลหมอกในตอนเช้า และชมพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น รวมทั้งสามารถกางเต็นท์นอนค้างคืน รอชมดาวในตอนค่ำคืนที่สวยงามด้วย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ใครๆต้องแวะมาถ่ายรูปนั่นก็คือ ต้นเดียวดาย ต้นไม้ที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างเดียวดายรอให้นักท่องเที่ยวแวะมาเที่ยวชมกัน ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติตามโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั้ง 11 จังหวัดในหัวข้อคนไทยสมองดี ซึ่งจังหวัดลพบุรีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดขึ้นพร้อมๆกันกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นดังแสงนำใจ และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและออกกำลังกาย มีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 2,000 คน ส่วนทริปนั่งรถไฟลอยน้ำรับลมหนาวชมวิวกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่ 921 กรุงเทพ มีนักท่องเที่ยวร่วมเดินทางมากกว่า 900 คน วันนี้ถือเป็นวันแรกของการเปิดการท่องเที่ยวสายรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสัก โดยจอดรถกลางเขื่อนป่าสักให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศ รับลมหนาวและชมวิวทิวทัศน์กลางเขื่อนป่าสัก ถือเป็นเส้นทางอันซีนของการรถไฟ เปิดให้บริการขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเส้นทางกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ กรุงเทพ ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟที่อยู่เหนืออ่างเก็บน้ำ ระยะทางรวม 24 กิโลเมตร ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเดินทางไปสัมผัสลมหนาว เส้นทางอันซีนหนึ่งเดียวของเมืองไทย นั่งรถไฟลอยน้ำสุดโรแมนติก กลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตามรอยพระบาท เที่ยวเขื่อนของพ่อ นางสาวนิตยาพงษ์พานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดงานมหกรรมลำปางมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 22 โดยงานมอเตอร์โชว์ถือว่าเป็นงานประจำปีของจังหวัดลำปาง อันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งจะนำสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี โดยจัดพื้นที่ซื้อขายยนตกรรมคุณภาพที่ตอบสนองทุกความต้องการให้ได้ชม และทดลองขับ ซึ่งแต่ละค่ายรถพร้อมนำเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษ ให้กับลูกค้าเพื่อเป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของงาน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการส่งเสริมการแสดงออกของเด็กและเยาวชน ในรูปแบบของการประกวดต่างๆด้วย ตำรวจสภ.เมืองพัทยาชลบุรีรับแจ้งเหตุนักท่องเที่ยวชาวจีน ถูกคนร้ายลักทรัพย์ โดยที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายชาวจีนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าออกมาเที่ยวเดินชมบรรยากาศเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ มีสาวประเภท 2-3 คน เดินเข้ามาเสนอขายบริการด้วยวิธีการโอบกอดลูบไล้ตามร่างกาย แต่ตนเองและเพื่อนปฏิเสธเดินหนี เพียงไม่ถึง 3 นาทีกลุ่มผู้ก่อเหตุ ตีเนียนทำทีไม่พอใจหลังถูกปฏิเสธ แล้วก็รีบหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว กระทั่งมาตรวจสอบทรัพย์สินก็พบว่าสร้อยคอทองคำขาวมูลค่า 120,000 บาท ที่ใส่อยู่ติดตัวมาสูญหายไป มั่นใจว่าเป็นฝีมือของกลุ่มสาวประเภท 2 เป็นผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอน ตนและเพื่อนจึงได้ไล่ติดตาม แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หลังเกิดเหตุจึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายแพทย์ประสงค์บุญพงษ์อดีตนักการเมืองชื่อดัง เป็นสส 14 สมัย และเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีถึง 5 ครั้ง ร่วมงานมงคลสมรสของหลานสาวพลเอกชวลิตยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการเมืองในยุคนี้ว่าเหมือนกันกับทุกยุคทุกสมัย เพราะมีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลนี้ตนเชื่อมั่นว่าเป็นชุดที่น่าจะอยู่ได้ยาว เพราะพรรคร่วมมีความเข้มแข็งและไม่มีใครอยากจะยุบสภา ถ้ายุบตอนนี้อาจจะเกิดความเสียหาย พร้อมฝากนักการเมืองรุ่นใหม่ๆ ว่าต้องบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ มากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนมีความสุข นั่นคือหน้าที่ของนักการเมืองที่ดี ซึ่งตนก็พร้อมเตรียมที่จะลงเล่นการเมืองท้องถิ่น ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อประชาชน ที่รัฐบาลจะต้องกระจายรายได้ลงสู่ท้องถิ่น ประชาชนจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ประชาชนจะต้องอยู่เย็นเป็นสุขตั้งแต่เกิดจนตาย สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ